สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ 3K นะครับแต่ว่าการที่เปิดคลิปของผมเนี่ยเหมือนจะไม่ราบรื่นเลยนะครับเพราะว่า
สวัสดีครับใครน้อใครน้อ
มันมีศัตรูที่อยู่หน้าผมนะครับแป๊บนึงครับทุกคน
ใครวะ
มึงกระโดดกระโดดด็อกแดงนี่ตายนะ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 นี่ตายตายเฮ้ยแตกหนึ่งโอ้โหเปิดคลิปจะไม่ทันไรยิงคนตายไปแล้วหนึ่งนะครับโอ้โห MP6ด้วยผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะไม่ค่อยคุ้นกับภาพเก่าๆประมาณนี้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเป็นแนวโคโล V2 นะครับคือปกติเนี่ยที่ผมทำคลิปนะมันจะเป็น V3 ภาพดูใหม่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันดูเก่าเพราะว่ามันเป็น V2 V2 โอ้ยไอ้เหี้ยไปสวนผมนัดเดียวโอ้โหคมจัดไอ้เวนนี่ขนาดผมอยู่ในพุ่มนะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เห็นแล้วแบบคิดถึงแนว WarZ ยุคเก่านะครับก็สามารถไปโพสต์ในกลุ่มเพื่อตามผมมารับโปรโมชั่น50ได้เลยแต่หลายคนอาจจะคิดว่า50อาจจะเป็นของโกงนะไม่ใช่ครับคือของก่อเหล็กทั่วไปเนี่ยแหละครับก็ถ้าใครแบบคิดว่าฝีมือเทพๆแนวนี้นะผมบอกเลยนะมันแน่นอนคือผมเห็นแล้วผมถึงกับบอกแอดมินว่าแอดมินครับถ้าผมพาเพื่อนมาเล่นเนี่ยผมขอของไว้เล่นได้ไหมเพราะว่าผมเนี่ยคิดถึงแนวเก่าๆมากนะครับคือเซิร์ฟเวอร์แนวเนี้ยในยุคนี้คือผมไม่เห็นแล้วนะตั้งแต่ผมเล่น WarZ มาคือไม่เห็นเลยเพิ่งเห็นเซิร์ฟเวอร์เนี้ยที่โผล่มานะครับแล้วเป็นแนวแบบโคโลเก่าๆแต่ว่าวันเนี้ยผมมีแผนเกรียนครับผมมาพร้อมกับตัวแอดมินคือผมจะมาเป็นพลซุ่มยิงอะครับผมจะแบบ วิ่งเร็วไปยิงหลังเขาให้เขาหัวร้อนอะแล้วก็เขาจะได้รู้นะว่าโนหนึ่งของวงการ WarZ คือใครแต่โนหนึ่งโดนยิงตายเมื่อกี้นะหัวทิ่มเลยแบบยังไม่ทันได้โชว์แต่ว่าตั้งแต่ผมทำคลิปมาหลายปีนะครับคือ ผมกล้าพูดเลยนะผมลงคลิปแนวโคโลแบบ น้อยมากคือแบบแนว WarZ TH อะแบบ น้อยจริงๆครับ ใช้คำว่า นับคลิปได้ผมว่าไม่ถึง10คลิปด้วยซ้ำนะตั้งแต่ผมทำคลิปมา คือน้อยมากแนวเนี้ยแต่ส่วนตัวผมชอบเล่นนะเพราะว่า มันเก่าไงสมัยก่อนผมชอบเล่นเซิร์ฟเวอร์อารมณ์ประมาณเนี้ย หุย หุยหุยหุยไปแล้วจ้า ขอเปิดก่อนละกัน F8 วิ่งเร็วเนาะ ไอตัวที่ยิงกูอยู่ไหนวะไอตัวที่ยิงกูอยู่ไหนเดี๋ยวกูจะสั่งสอนมึงเองไอเวนบังอาจทำร้ายสไนมือสไนโนหนึ่งใช่ไหมได้ อยากชะตาขาดหูแล้วมันเยอะด้วยนะนี่ มันเยอะด้วยนะนี่ ทุกคนหุย อ๋อตกใจนึกว่าค้างเฮ้ยมันวิ่งครับทุกคนมันยังไม่เห็นผมประมาณนี้หรือเปล่า อุ้ย ตาย <laughs> เขาเรียกว่าเหม่อมึงเหม่อเหรอถึงกูจะไม่แม่นนะแต่กระสุนกูรัว เฮ้ยมันดูผมอยู่มันดูผมอยู่มันสังเกตอยู่เฮ้ยไอเฮียภูมิมันอยู่ไหนวะมันแอบอยู่ไหนวะ เดี๋ยวมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้จักเลยโน้นหนึ่งกำลังมาเยือนพวกมึงละมือสไนแบบตัวคมกิ๊บอะ แอดมินแม่งก็ไม่รู้จักช่วยกูเลยเฮ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วไอเด็กนี่มันเกิด เดี๋ยวผมจะเอาให้มันแบบเอ่ยปากด่าผมแบบเอ้ยไอเฮียมึงจะวิ่งเร็วทำไมวะทำไมหนอก็มันมีอะเนาะ เดี๋ยวผมจะรอนะครับ หูยไอ้แคนนี้แม่งเยอะมากเฮ้ยแอดมินมาสองคนเลยแอดมินมึงจะไม่คิดจะช่วยกูเลยนี่จะไปเก็บของ อันนี้ทำอะไรอยู่โอเคกำลังมาแต่ตี้นี้เหมือนจะคมจัดเลยนะทุกคนแล้วผมสงสัยคือมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงเนี้ย ตอนแรกอะทุกคนเห็นตรงที่ผมเปิดคลิปไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันรู้ได้ไงว่าผมไปแอบตรงนั้นอะ แล้วเปิดไมค์แล้วเปิดไมค์แล้ว เอ็งเปิดไมค์อะไรหนู เก็บของตายนะนี่ วิเพื่อนมันอยู่ตรงนู้น โอเคเก็บไปเก็บไป เก็บให้ตายก็ตายอยู่ดีเฮ้ยเพื่อนมาขยับมานี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะวิ่งเร็วแล้วก็แอบไปหลอยมันทีละคนโอ้โหภาพไม่โหลดกูจะข้าง โอเคไอแบร์คือผู้รับชะตากรรมต่อไปครับที่ต้องซวย ผมบอกเลย ผมเป็นมือสไนที่แม่นมาก เพราะว่า ผมยิงตายได้ทุกจักทุกมุมทุกจุด นี่ไงเม็ดเดียว <laughs> งงอะสิงงไอ้นั่นเอ๋อแดกไอ้แบร์บอกเฮ้ยมันยิงกูจากไหนอะ โอเคเพื่อนมันอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้มันเปิด TS ด่ากันเลยแบบ เฮ้ยมึงตายได้ไงอะอุ้ยไอ B2 อยู่นู่น ไอ B2 โจทย์ผมนะโอ้โหบัฟฟาโลมึงอยู่บนเขาเลยมึงอยู่บนเขาแล้วกูจะยิงมึงยังไง อันนี้ไม่เข็ดนะนี่ อันนี้ไม่เข็ดนะเนี่ยมันไม่เข็ดกับผมนะ มันยังฟอร์มวิ่งวิ่งแบบไม่รู้เป็นไม่รู้จักภาษาแบบอยากวิ่งมาเอาหัวมารับกระสุน VS โอเควิ่งไม้หนูหายใจเข้าลึกๆตอนตายอะไรไม่ไอ้นี่ แต่ผมต้องไปเก็บของไงนะผมยิงแล้วให้มันลงมาเก็บของมันก็ไม่ใช่มันจะก็ไม่คือ แต่จะไม่คุ้มนะครับ อ๋อมันอยู่หน้าเขาเนี่ยมันไม่อยู่หน้ากู โอเค ไอตัวที่ผมยิงไปมันชื่ออะไรวะ มันไปแล้วครับมันไปรวมตี้กันแล้ว น่าจะตรงนู้นโอเคผมได้เหลี่ยมละผมได้เหลี่ยมได้คมละ หุยไอแบร์ดันมาครับทุกคนไอคนชื่อแบร์มันดันมามันดันมาเก็บของแน่เลยกูจะไม่ให้มึงเก็บของเดี๋ยวมึงจะรู้จัก เฮ้ยเพิ่งเกิดครับทุกคนเพิ่งเกิด ถ้ามึงยิงกูทะลุภูมินี่กูร้องโปนะนี่ เฮ้ยไม่โดน ผมชับมาไม่โดน เฮ้ย มึงแบบอยู่หลังต้นไม้มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ ไอแบร์ ไอแบร์เอ้ย อุ้ยมันแจ้งจุดเพื่อนแล้วครับชัวร์เลย มันรู้จุดผมละผมไปแล้วจ้าผมไปแล้วจ้าเดี๋ยวผมจะไปเก็บไอ้สองตัวที่มันอยู่บนเขา อยู่บนเขาเหรอมึง ไม่รู้แล้วมือสไนที่คมที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนะมันคือกู โอเค ผมจะเป็นมือสไนที่แม่นที่สุดใน เซิร์ฟเวอร์ 3K นะครับเพราะว่า กูมีชื่อแถมกูวิ่งเร็ว เมื่อเหรอมึงเมื่อเหรอมึงเมื่อเหรอเมื่อตายนะ โอเคไอ B2 มึงขึ้นมามึงโดน VSS ซิ่งนะ โอเคแบมมึงไม่ต้องตีกูเดี๋ยวเพื่อนมึงอะตายออกมาเลยมันกดกล้องดูอยู่ครับไอ้นี้เลย AW นี่ไงแตก <laughs> แตกสองคมมากพี่ภูมิ เก็บของเหรอมึง เอาของเฮ้ยผมไปเก็บของก่อนผมเก็บของก่อนเก็บของแล้วจ้าโหสไนต่อกระบอกรับเละ อุ้ย ตัวตึงอย่างนี้มันไม่ต้องใช้หรอกไอ้พวกปืนกงปืนกลน่ะมันไม่ต้องมีของครบ โอเคมึงอยู่นั่นใช่ไหมอยู่นั่นใช่ไหมมึงตายนะ มึงคิดว่าอยู่หลังต้นไม้แล้วมึงจะรอดเหรอ มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ <laughs> มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ ไหนๆมึงก็รู้แล้วเป็นกูอ่ะเฮ้ขอเก็บ AW แล้วกัน เฮ้ยทุกคนครับมันเอาของมามันเอากล้องมาเช็คมันเอากล้องมาเช็คมึงเกิดตัวเปล่ากันเหรอมึงเกิดตัวเปล่ากันเหรอ วิ่งมาเลยวิ่งมาเอาของเลยจะตักเกิดมันแบบไม่ได้ผุดได้เกิดเลย เฮ้ยแต่ผมบอกเลยนะถ้าผมไม่มีไอ้เปิดชื่อกับวิ่งเร็วเนี่ยผมเป็นไก่เลยนะ วิ่งมา แต่เซิร์ฟเวอร์เนี้ย ผมพูดเลยนะเอากลลูด snipe อะสะใจมาก โอเคลงมาตัวเปล่า ลงมาตัวเปล่าเหรอ มึงคิดว่าของอะมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ของมันไม่ได้ฟรีนะมันแลกได้ชีวิต เฮ้ยมันเปิดมาเอ้ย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 หน้ามืด
ให้ เก็บของก็ดีให้เก็บของก็ดี
เอ้ยเก็บของอะไร
ให้เก็บของก่อน
เก็บของอะไรนี่เก็บของอะไรนี่
โอ้ ให้เก็บของก่อนอย่าพึ่ง
เก็บของอะไรเก็บของอะไร WarZ ที่ไหนเขามีมานั่งขอของกันเฮ้ยมันเล่น WarZ เซิร์ฟเดียวกลัวเปล่าวะ ว่าแต่ผมยิงไอ้ Heavy ตายตรงไหนวะทุกคน เฮ้ยอ๋อนี่โอ้โห Heavy 2ตัวครับ ของอย่างแน่น Heavy 2ตัว โหอยากดิสเลยอะกลับเข้า safe ไหมทุกคน ผมว่าเราไปวิ่งเข้า safe ก่อนไป Heavy 2ตัวมีราคานะนี่ พอ Heavy ถ้าผม จำไม่ผิดน่าจะฟาร์มเอานะครับไปเราไปดูของกลับเข้า safe กัน ไปแล้วจ้าเก็บของชิว ปูนปูน ปูนปูนมึงยิงกันในเมืองเหรอ แต่ตัวทึ่งขอเอาของไปเก็บก่อนเนาะมันหิวอะช่วงนี้มันช็อต ภาพค้างโอเค ผมเข้า safe ดิสมือสไนโนหนึ่งแบบ เดี๋ยวผมจะไปเก็บในเมืองอีกผมบอกเลยผมโคตรชอบเลยแนวเนี้ย เพราะว่าก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ TH นะแล้วมันเป็นแนวอารมณ์ประมาณเนี้ยคือแม่งสนุกมากสมัยก่อนอะ war clan อะ แตกหนึ่งพี่ผมยิงแตก <laughs> แต่ยุคนี้ความคลาสสิกมันหายไปแล้วครับแม่งมีแต่แนว V3 แต่น่าจะเจอ V2 สักที โอเคผมมาละ ตัวตึงพร้อมละ ขอกินน้ำก่อนละกันวันนี้แหกปากไปเยอะ พูดให้ผมชื่นใจว่าที่พูดไปเนี่ยอัดคลิปแล้วโอเคอัดแล้ว หักนิ้วรอเลย รอความตึงให้ผมเตรียมกลไป ลืมเตรียมกลว่ะว่าจะเอากลไปเล่นด้วย F8 ปึ๊บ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  มา เดี๋ยวกู เฮ้ยไอเทพ007หูแต่แคนฟ้าบูบูนี่ ไอแคนนี้เยอะมากโอ้โห อ๋อผมยังอยู่ใน safe นี่หว่า จำเขต safe ไม่ได้ละ โอเค แม่งเหมือนตอนสมัยก่อนผมใช้โปรเลยอะแบบฮะผมเคยเล่นโปรได้หรอโอ้โหเฮีย แม่งเกรียนทั้งตอนทำคลิปเกรียนทั้งแบบ ก่อนทำคลิป อุ้ยทุกคนครับเขาดันกลับ safe เขาดันกลับ safe ครับทุกคน หูสมัยก่อนนี้ดัก safe นี่อิ่มนะผมบอกไว้ก่อนนะโคตรอิ่มเลย อึ๊บ แอบก่อนแอบก่อนดัก safe สมัยก่อนอ่ะมันจะมีไอ้พวกเกรียนที่ดัก safe นะครับแล้วแม่งแบบ ได้ของเยอะแม่งมาบอกว่าอยากโดนว่ะ อุ้ยเขาวิ่งกลับ safe กันตึม เอ้ยโอเคมึงโดนกูดัก safe แน่มึงกลับ safe หรอมึงกลับ safe หรอโดนกูนะนี่ ผมบอกเลยพวกกลับ safe อะกลับไม่ดูตามาตักเรือโดนดักมานักต่อนักละ ผมรอครับผมรอครับ ผมมีหน้าที่แค่เป็นคนใจเย็นหายใจเข้าลึกๆภูมิแล้วมึงจัดมันให้ตายในนัดเดียวฮึบ โอเคครับมาแล้วครับทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว มันรู้มากนะนี่ เหมือนมันรู้เลยครับทุกคนมันถือคาตานะเล็งอยู่ว่าเฮ้ยมันมีใครในภูมิหรือเปล่าวะ มันมีใครหรือเปล่าวะมาดูกันครับว่าผมจะดักมันหรือมันจะดักผม โอเคเก็บของไปหมดแล้วถือว่าโล่งใจ ฮะมีคนเกิดหลังกู What the fuck แอดมิน อุ้ย มันรู้ว่าผมอยู่แถวนี้ครับมันดิสต่อหน้าผมเลย ไอ้นี่รู้มากนะนี่ไอ้แคนนี่โป๊เปล่าวะ โอเค อ๋อมันจะมาดิสโอ้โหตู้มึงอยู่นี่ อีเวน โอเคอยู่หน้าผม ค่ะแอดมินเขาหน้าทำล็อกเป้าให้กูเนี่ยเอ้ยเลงกันใหญ่เลยเลงกันใหญ่เลยครับทุกคน แตก เฮ้ มึงรู้จักกระเปล่าคนซุ่มยิงโนหนึ่งอะวงการวอซีอะกูนี่เอง ไปแล้วจ้าแต่อีกหนึ่งฮะ ตกใจใครยิงหลัง นึกว่าใครยิงหลังครับโล่ระเบิด มาต่อ
โอ้โหแสงจะแป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยไอ้นั่นผมรอมันนิ่งนะนี่
ไหนละวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยยิงติดไม้ยิงติดไม้ครับทุกคน เออไอ้ไฟมึงดันมาทำไม โอเคผมฆ่าไอ้นี่แหละ เขาเรียกว่าเดินแบบไม่รู้ภาษีภาษา หาที่ตายแบบงงๆใช่ไหมมึงมึงเดินเข้ามาเลยเดี๋ยวกูจัดให้ มาแล้วครับเหยื่อผมกำลังจะติดกับครับ เดินมาแบบเป็นเด็กไม่รู้ภาษีภาษาเดินถือกล้องด็อกแดกด็อกแดกชีวิตจะตายอะแบบไม่มันจะไม่รู้เลยอะ ชีวิตมันกำลังจะหาไม่เฮ้ มึงเจอโนหนึ่ง VSS แต่เขาไม่ต้องยิงแบบนั้นเดียวตายก็ได้ครับมันยิงรัวๆได้โอ้โหฮะ แต่ถ้าตายตรงนี้มันเกิดหลังผมไม่ใช่หรอถ้าผมจำไม่ผิด ขอเก็บของกันละกัน ฮึบสไนหนึ่งกระบอกผมจะไม่ดิดแล้วนะครับผมจะไม่เอาเก็บ safe แล้วคือถ้าใครยิงผมแตกก็ถือว่าอิ่มหนำสำราญ เฮ้ยไอ้ก๊อต แคนก๊อตโอเคแคนก๊อตนี่น่าจะมีของดี โอเค SP6 แสดงว่าเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะฟาร์มสไนง่ายนะครับตายหนึ่งครับ มือ snipe เราต้องฆ่าแบบเงียบๆ มันต้องฆ่าแบบเงียบๆครับคนซุ่มยิงอ่ะ เราจะเป็นอันดับหนึ่งของพลซุ่มยิงอ่ะเราต้องฆ่าตายแบบเงียบๆแล้วย้ายที่แบบเร็วๆเฮ้ย อันนี้เก็บของนะเนี่ยหิว ของเหรอมึง ฮะไม่โดนเลย ฮึบ อุ๊ยโอ้โหตกใจโล่ระเบิดอีกละ ใจเย็นๆภูมิ โอกาสที่เราจะเก็บมันได้และได้ของทั้งหมดเนี่ยยังมีอีกเยอะ ผมจะลองไม่เล่นวิ่งเร็วดูไหมแบบลองเล่นแบบที่เขาเล่นกันอ่ะ เอาไหม แต่ตายนะนี่ผมไม่เก่งเหมือนพวกนี้นะนี่ คนดูบอกผมจะพูดนะนี่อะไรเยอะแยะ ผมติด GTA ครับช่วงนี้ GTA ผมพูดนะนี่บ่อย มาแล้วครับพลซุ่มยิงจอห์นวิก จอห์นยิกเฮ้ยตอนจอห์นยิกอะไรอะจอห์นวิกกำลังไปครับ นี่วิธีขึ้นที่ลาดนี่โอเคยามาโมโตะ ใจเย็นยามาโมโตะ มึงก็เป็นเด็กที่รู้ภาษีภาษาเหมือนกันแต่มึงก็ตายแบบงงๆไปดิฮะมึงจะยิงวัดกับสไนโนหนึ่งฮะ เม็ดเดียวเท่านั้นโอ้โห แต่ผมได้หลายชีวิตอยู่นะก็คุ้มอยู่นะ ให้ผมลองเล่นสไนอื่นที่แม่งไม่ใช่ VS บ้างไหมแต่ถ้าไม่ใช่ VS ผมก็ฆ่าคนอื่นยากอยู่อ่ะ ผมยิงไม่ค่อยอยากจะโดนเท่าไหร่ เอาไปเลย20 ผมไปยิงไอ้พวกในเมืองบ้างดีกว่ามาผมยิงไอ้พวกนอกเมืองแบบเด็กๆมันจะร้องเอ้ยเซิร์ฟนี้ดีกว่าลองเซิร์ฟนี้มั่ง ไอ้พวกนี้อาจจะเป็นเด็กฟาร์มก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ฟาร์มแบบเฉยๆนี่ตายง่ายเลยนะผมบอกไว้ก่อน เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีคนเหมือนกันนี่ว่า เฮ้ย นี่ผมพูดจริงๆนะผมอัดคลิปตอน 2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มนะทุกคน คนแม่งยังเล่นเยอะเลยคือเซิร์ฟเวอร์เนี้ยแนวเนี้ยคือดึกๆอ่ะคนจะเล่นเยอะครับ ว่ามันมาฟาร์มแล้วก็มายิงกัน อุ้ย clan แดงอ๋อไอ clan เนี้ยผมเห็นโพสต์รับคนอยู่ครับ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นการ นัด war นะแบบเฮ้ยมึงเจอกูเปล่าเฮ้ยโคโลเซิร์ฟ6เจอเปล่าเฮ้ยแต่มึงอะเจอกูเนี่ยของจริง ฮึบค้างไปอีกหนึ่งดอก สงสัยกดวิ่งเร็วไปหน่อยโอเค come back มาแล้วครับทุกคนเราต้องเบาๆนะจุจุ Step Up CH ด้วยมีช่องด้วย เดี๋ยวตายออกช่องผมบอกเลยเดี๋ยวตายออกช่อง เดี๋ยวตายคาดาวเทียมอ่ะ โอเคครับมันเหลืองแล้วครับไอเรดาร์ขวาบนน่ะคือมันบอกจริงนะครับมันไม่ได้เหมือนแบบไอเซิร์ฟแนว V3 ที่ว่าแบบ ไม่ของจริงอ่ะอันนี้คือของจริงนะ คือเขียวจริงถ้าเขียวคือไม่มีคนถ้าส้มคือคนใกล้ๆถ้าแดงเฮ้มันอยู่ข้างๆมึงได้แหละ เดี๋ยวจะออกไปวัดเชิงวัดเหลี่ยมวัดคมกับมันซะหน่อย ปึ๊บ stealth โอเคหน้าผมเลย มาดูกันครับโอ้ยมันดิสว่ะทุกคน ดิสหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนยิงผมความรู้สึกช้า แคนเทาครับทุกคนไอ้แคนเทายิงผม มึงลองของแล้วสินะ คือมึงอยากเจอของจริงแหละกูรู้ เดี๋ยวผมจะจัดให้มันสักดอกเฮ้ย ไอ้แคนอุ้ยเขาแห่โถมมาแบบนี้เต็มเลย เหมือนตามมาตายอ่ะคือเหมือนตามมาเจอแบบ มือสไนที่คมจริงๆอ่ะ ที่เองเล่นกันน่ะมันเพิ่งหัดเล่นบอซี โอเคครับผมไปยิงไอ้แคนแดงก่อนมันเดินไม่รู้ภาษีภาษามา มันเดินไม่รู้ภาษีภาษามา มึงดูอะไรดาวเทียมฮะ 3G กูคุม 3G กูคุม 3G กูคุม ยิงใครอ่ะ20 นัดโดนนัดเดียว เฮ้ย ถ้าเองยิงพี่นัดเดียวเองก็จะเก่งเกินนะ นี่ไงเม็ดเดียวกูให้มึงฮะใช่เหรอนัดเดียวเหรอเฮียผมกำลังจะดีใจนึกว่ายิงนัดเดียวแม่งยิงไป2 แม็กเฮ้ยแต่2 แม็กก็ตายอยู่ อันนี้มือตายนะ ผมรอครับ นี่เฮ้ยเม็ดเดียวของจริง เฮีย ผมก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า ไม่มีฟุกนะครับจังหวะแบบเมื่อกี้คือแบบ ผมได้คิดวิเคราะห์แยกแยะมาก่อนที่แบบการท่าเป้าแล้ว มึงตายนะ กูไม่ได้ขู่นะไอ้ซิกนาย ไอ้ซิกนาย ผมไปยิงหลังเขาด้วยครับ เพราะหน้าบนหลังเขาอะมันแบบมีแต่พวกแบบ เฮ้ย โดนไหมน่ะ โอเคครับ VSS เราสาดกระสุนไม่ได้เลยครับเราสาดได้เต็มที่เพราะกระสุนเรายิงเร็ว อุ้ยนี่ไงสวนมาเขาเรียกว่าสวนกลับเม็ดเดียวเท่านั้นแหละคนตึงเขายิงกันนะเขาไม่ยิงกันหรอกทีละแม็ก เฮ้ยกูทำได้ยังไงวะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์แนว TH นี่กูแม่งแบบ บ้านผมชัดๆไม่อยากจะขิงหรอกครับ แต่ที่ผมยิงได้เพราะผมมีชื่อ โอเค คือผมได้เปรียบคนอื่นจัดเลยนะเพราะผมแบบรู้เลยว่าใครอยู่ไหนแล้วแบบ ผมได้ระวังตัวเองได้ ผมว่าเขาน่าจะตี้กันนะครับโดนไปหนึ่งนัด แคนฟ้า B2 B4 สามารถเอาผมเข้าแคนได้นะใครเล่นเซิร์ฟเวอร์เนี้ย เพราะแบบมหาเทพมหากาพย์มาแล้วไง นี่ไง เจ็บนะผมบอกเลยเจ็บนะ ใจสั่นนะใจมันแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ทำไมเซิร์ฟเวอร์แนว TH เขาไม่ค่อยคุยกันเลยวะแม่งไม่เหมือนไอ้เซิร์ฟแบบ แนวโคโลอ่ะที่ป่านนี้โดนด่าไปแล้วอ่ะ บังเกอร์มึงเยอะเหรอบังเกอร์มึงเยอะเหรอบังเกอร์มึงเยอะเหรอ แต่หลังเขามันไม่ยิงคอร์สเลยวะ SP แตก เดี๋ยวผมจะเก็บตีนี้ให้หมด สั่งสอนให้มันรู้ ว่ามือสไนระดับแชมป์ประเทศมาแล้ว นี่ไงฮะไม่โดนหัว นี่ไง ตายไปดิ โหดเกินผมยิงงี้ มึงเก็บของเหรอ มันมีสไนไอ้เหี้ยแม่งดิส 3G เวน ดักเลยครับ เล่นเหลี่ยมมุมมือน่าเกลียดนะ น่าเกลียดนะผมบอกไว้ก่อนไอ้กระสุนจะหมดแล้วนะนี่ โหเขาเรียกว่ากระสุนตามตัวอย่างกับเล่นโปรไม่เล่นโปรครับไอดีแอดมิน ฮึบ ดิดก่อน เก็บของฮะไม่ได้ดิด เฮ้ยไอ้นี่เก็บของครับทุกคนมึงช้อปปิ้งเหรอมึงช้อปปิ้งของเหรอ โอเคความสุขของมึงอะมันจบลงแล้ว นี่ไงความสุขของมึงอะมันจบตั้งแต่กูลงมาแล้ว <laughs> พวกมึงอะอยากเจอกูใช่ไหม กูจัดให้ อุ้ยเอ้ยโดนลูดโห เฮฟวี่นี่มันอึดดีจริงๆเลย ย้ำชอบ เฮ้ย ทุกคนครับมันเอา SP ลงเกิด เอา SP ลงเกิดโนเกาะเหรอมึง SP โนเกาะ SP โนเกาะนี่ไง SP โนเกาะ ตรงนั้นครับแคนไอแคนโปนี่ผมบอกเลยนะเล่นเป็นงานจัดเลยนะเขามีดิส โอ้โหกูไม่น่าชมเลยตายแล้ว ไอพวกนี้ไปดิสหลังเขากันด้วยนะเนี่ยคือแบบดิสหลังกันอะ เฮ้ยมึงเลงใครกูอยู่นี่มึงเฮ้ยขาโอ้โห โอกาสปิดชีพมันถึงแล้ว ตึ๊บตึ๊บนี่ไง3 เม็ดไปหวันสวรรค์ถามหา เฮ้ยมันชิวจริงๆอะคือวันนี้ผมโหดมากครับทุกคนคือผมไม่อยากจะขิง ปึ๊บปึ๊บนี่ไงเม็ดเดียวเขาเรียกว่าท่าเป้าแบบมันแม่นมันแม่นมันยับ เฮ้ยคนมันเก่งอะเนาะก็คนมันเก่งอะครับน้องๆคนดูบอกไอ้เหี้ยก็มึงมีไอดีแอดมินอะเนาะนี่ไอ้หนู ดูเขาเรียกว่าแอดมิน ไอ้นี่ SP ที่กูยิงไว้ SP ที่กูยิงไว้ อีกเม็ดเดียวครับ อีกแค่เม็ดเดียวโอ้ยกระสุนหมด ขอเติมกระสุนก่อนถ้าผมตาย ผมจะปิดคลิป ดีเวน โอเคครับ องศา35นาฬิกาฟาเรนไฮต์ อุณหภูมิ ไอจำไม่ได้นะโอเคผมเจอแล้วทุกคน มึงเอ้ยเม็ดเดียวอีกแล้วไม่มีเม็ดที่สองนะครับ เองเลงรายการเองเลงอะ ใคร อันนี้ตัดหน้าผมครับทุกคน นี่ไงพอไกลๆกูยิงตาย ผมเก็บหมดเลยนะผมบอกไว้ก่อน หลังเขาเหรอหลังเขา 3G เหรอฮะเขา 3G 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 โอ้ย ไอเลเวล1เนี่ยผมบอกเลย ชีวิตมันอะมาถึงค่าละ โอ้ยทุกคนเห็นของเปล่า เห็นของไหมทุกคน โอ้โห heavy โคตรอึด heavy โคตรอึด heavy อึดมากครับทุกคน เดี๋ยวผมจะยิงให้หมด map แล้วกัน ผมจะยิงให้เขารู้ว่าอันดับหนึ่งของวงการอะเขายิงกันยังไงนะ เฮ้ย กูไม่ดีเขา 3G กูอยู่นี่กูอยู่หน้าเขา อุ้ยปืนกลครับทุกคน เอาละครับทุกคนชะตากรรมเราลำบากละ ผมโดน IMI ชาร์จ อุ๊ยโอ้โห quick scope แป้งตัวตึงจัด เฮ้ยมันพิมพ์รัวๆเลยมันพิมพ์รัวๆแบบมันงงอ่ะคือมันไม่คิดว่าไอ้ภูมิมันจะเก่งได้ขนาดนี้อะเนาะมันพิมพ์ด่าคุยอะไรวะคุย <laughs> นี่ไงเม็ดเดียว ก็โทษทีแล้วกันนะครับถ้าผมโหดเกินไปในคลิปนี้1-1สไนดีๆเปล่าเฮ้ย ก็เรามีของเกียนอยู่ในมือเราจะปล่อยไว้ทำไม โอเคครับทุกคน มันเหมือนมีพวกเริ่มท้อแล้วครับแบบผมโหดเกินไปแบบ ปึ๊บ โอเคครับหนึ่งนัดจัดให้ โหดเหมือนโปรเลยอ่ะ โอเคครับวัด snipe 1-1ได้นะ1-1ได้นะ sniper อ่ะฮะ วัดหรือเปล่าไฟหนึ่งฮะ เหมือนจะไม่ได้เป็นการ1-1แล้วครับทุกคน มึงอยากวัด1-1 1-1 1-1หลังต้นเหรอ ฮึบ ฮึบโหปืนแม่งแรงมาก เฮ้ย แพ้นะนี่ ยิงตัว protect เข้าหัว แต่ยิงตัวไม่ protect ไม่เข้าหัวตาย มาดิ มันไหวหรือเปล่า มันไหวหรือเปล่าอัดตัวเนี่ย VSS มันรัว VSS มันเฮ้ย ทุกคน มันลงยันอะไรอ่ะไม่ตาย โปเปล่า นี่ไงมึงโปเหรอ เฮ้ยผมงงเลยเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะเป้าแดงเลยนะแต่มันไม่ตาย1-1ขอ1-1กูจัดให้ เฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะไอ้ดิเมื่อไหร่ผมจะตายอยากตายอ่ะ เฮ้ย มึงไปไหนละเทพซ่าโอเคไอเทพซ่ามึงอยาก1-1ได้ไหมได้กูจัดให้ มานี่มึงกับกูเดียวๆกันไปเลยฮะหลุดเลย โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วผมบอกเลยนะผมเล่นแล้วแบบผมเพลินมากอะแนวเนี้ยคือแบบผมชอบมากก็เจอคลิปหน้านะถ้าใครอยากให้ผมไปแกล้งใครหรือว่าไปแกล้งใครก็คอมเมนต์ไว้ได้หรือว่าแกล้งเด็กในเซิร์ฟผมก็ชอบนะคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายถ้ารอบหน้าผมได้มาไอ้บินบอกจะจัด RPG ให้นะครับบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆ